Da da dee da. Ah, welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษเดอะปารี by High Class สวัสดีครับได้เวลานัดกันนะครับที่จะไปเชื่อมโลกพร้อมกับเมนูอาหารจานโปรดของคุณผู้ชม Cafe on Earth และผมเอิร์ธศัลย์อิทธิสุขนันท์ครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่เรียกว่าเป็นเมนู Thailand Only เลยก็ว่าได้นี่คือไปหาที่อื่นไม่น่าจะมีครับและด้วยความแปลกของชื่อเมนูนี้น่าเล่าเรื่องและก็น่าติดตามรวมถึงน่าค้นหาอย่างยิ่งในคำประกอบของมันครับมีคำว่าขนมแต่จริงๆแล้วมันเป็นอาหารคาวและคำห้อยท้ายมันบอกว่ามันมาจากประเทศอื่นครับแต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวเอามารวมกันแล้วเมนูนี้ก็คือขนมจีนครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูที่บอกว่าไม่มีคำว่าไทยเลยแต่ก็เป็นเมนูที่คนไทยชื่นชอบแล้วก็มีอยู่แทบทุกภาคของประเทศไทยด้วยงั้นเราไปทำความรู้จักกับเมนูนี้กันก่อนดีกว่าครับแล้วทำไมถึงเรียกว่าขนมและทำไมมันต้องจีนด้วยใน On Story ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
ขนมจีนเมนูอาหารที่ชื่อเป็นขนมแต่ว่าถือเป็นอาหารคาวอย่างหนึ่งที่ประกอบไปด้วยเส้นขนมจีนและน้ำที่ใช้ราดสำหรับก่อนรับประทานโดยมีการใส่วัตถุดิบและก็การปรุงที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นว่ากันว่าจริงๆแล้วขนมจีนไม่ใช่อาหารของจีนถึงแม้ว่าจะเป็นเมนูที่มีคำว่าจีนสันนิษฐานว่าแรกเริ่มเดิมทีน่าจะเป็นอาหารของคนมอญซึ่งคำว่าขนมจีนน่าจะมาจากคำว่าขนอมจีนเป็นภาษามอญแปลว่าสุกสองครั้งโดยคำว่าขนอมหมายความว่าจับกันเป็นกลุ่มก้อนคำว่าจินแปลว่าทำให้สุกซึ่งวิธีการทำขนมจีนของคนมอญเขาต้องแช่ข้าวแล้วเอามาตำให้ป่นเมื่อตำเสร็จก็ปั้นให้เป็นก้อนโตขนาดลูกมะพร้าวปอกเปลือกแล้วจึงเอาแป้งนี้ใส่สาแหรกลงต้มให้พอสุกและเมื่อสุกคนมอญเขาก็จะร้องว่าจินแล้วหรือว่าสุกแล้วนั่นเองจากนั้นก็เอาไปโขลกในครกใบใหญ่แล้วจึงเอามาคั้นทำเป็นเส้นโรยลงในน้ำเดือดเมื่อเส้นสุกหรือจินเขาก็จะต้องเอาไปจับหมวดในน้ำเย็นอีกครั้งจะเห็นว่าขนมจีนต้องผ่านการทำให้จินหรือว่าสุกถึงสองครั้งเขาจึงเรียกของกินชนิดนี้ว่าขนมจีนคือของสุกที่จับเป็นก้อนเป็นกลุ่มนั่นเองครับส่วนขนมจีนของชาวสยามนั้นมีหลักฐานว่าน่าจะเป็นเมนูที่เริ่มต้นในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์เพราะเมื่อครั้งที่มีการฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดารามในรัชกาลที่หนึ่งมีหลักฐานว่า มีโรงทานทำน้ำยาของเจ้าจอมแว่นตามหลักฐานบอกว่าใครก็ทำอร่อยสู้ไม่ได้โดยในงานบุญใหญ่ครั้งนั้นมีการนิมนต์พระมาฉันขนมจีนนับพันรูปต้องใช้ข้าวมาทำขนมจีนถึงวันละเกวียนและต้องเกณฑ์คนทำกระจาดจัดใส่ขนมจีนกันวุ่นวายเลยทีเดียวซึ่งแสดงว่าขนมจีนเป็นที่นิยมของคนไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในเทศกาลงานบุญต่างๆขนมจีนเป็นเมนูที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆมีวิธีการหลากหลายขั้นตอนรวมถึงต้องมีการลงแรงโดยเฉพาะขั้นตอนในการโขลกแป้งและขั้นตอนการทำเส้นที่ต้องอาศัยคนข้อมือแข็งแรงในการรูดแป้งผ่านแว่นขนมจีนลงกระทะซึ่งขนมจีนแต่เดิมจะใช้เฉพาะแป้งหมักเท่านั้นแป้งสดน่าจะเกิดขึ้นภายหลังที่มีเครื่องโม่แป้งที่สามารถโม่แป้งได้ครั้งละมากๆซึ่งคนไทยก็จะเข้าใจตรงกันว่าถ้ามีขนมจีนก็ต้องมีน้ำยาในแต่ละภาคก็จะมีวิธีการเรียกของน้ำยาหรือว่าน้ำราดขนมจีนที่แตกต่างกันซึ่งน้ำยาของภาคกลางจะเป็นน้ำยาที่ทำจากกะทินอกจากน้ำยาของภาคกลางยังนิยมรับประทานขนมจีนกับน้ำพริกรวมถึงแกงเผ็ดชนิดต่างๆด้วยส่วนที่ภาคเหนือจะเรียกขนมจีนว่าขนมเส้นหรือข้าวเส้นหรือเรียกว่าข้าวหนมเส้นและน้ำที่ราดคู่กับขนมจีนของภาคเหนือก็คือน้ำเงี้ยวหรือน้ำงิ้วส่วนที่ภาคอีสานจะเรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้นในโซนอีสานทางตอนใต้จะเรียกว่านมปั่นเจาะซึ่งน้ำยาของภาคอีสานจะต้องใส่ปลาร้าและอาจจะมีน้ำยาป่าที่ไม่ใช้กะทิส่วนภาคใต้ก็จะเรียกขนมจีนว่าโหน่มจีนตามสำเนียงของคนใต้และน้ำที่รับประทานคู่กับขนมจีนของคนใต้จะเป็นแกงไตปลาซะโดยส่วนมากครับ ทำความรู้จักไปแล้วเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกครับว่าหลังจากดู On Story จบครั้งต่อไปการสั่งเมนูขนมจีนของคุณผู้ชมก็จะมีอรรถรสในการรับประทานมากยิ่งขึ้นพักกันสักครู่ช่วงหน้าเข้าครัวดีกว่าครับวันนี้บอกเลยครับว่าวันนี้เราจะมีเมนูขนมจีนหลากหลายมาฝากทั้งแบบเหนือแบบใต้แล้วก็รวมถึงแบบอีสานขนมจีนธรรมดาเขายังเอามาผัดได้เลยเดี๋ยวกลับมาติดตามใน On Kitchen ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟสูตรอนามัย จากช่วงที่แล้วนะครับพอคลายฉงนกันบ้างนะครับว่าทำไมเราถึงเรียกว่าขนมจีนครับแต่ทีนี้หลายคนคงสงสัยกันต่อครับว่าแล้วทำไมแต่ละร้านแต่ละภาคถึงมีสูตรเด็ดและทำให้เราติดใจกับเมนูขนมจีนเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ขนมจีนสไตล์ใต้กันก่อนนะครับพาเข้าครัวไปดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเข้าครัวแล้วสูตรเด็ดๆที่เขาอยากจะทำเป็นขนมจีนน้ำยาปูต้องทำยังไงเดี๋ยวพาไปที่ร้านนี้ภูเก็ตทาวน์ที่กลางซอยทองหล่อครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
อย่างที่บอกครับว่าไม่ต้องไปถึงภูเก็ตครับก็มีเหมือนเมืองภูเก็ตอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับและคนพาเมืองภูเก็ตมาคือคนนี้นั่นเองสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เลยจะพาไปภูเก็ตด้วยเมนู่ที่จริงๆมันต้องทานขนมจีนเนาะ
ใช เมนูยอดฮิต
อือหือ
ขนมจีนน้ำยาปู
ครับ
ค่ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างเอ่ย
วัตถุดิบนะคะก็จะมีเป็นส่วนผสมหลักก็คือพริกแกงที่อร่อยก็คือว่าอันนี้จะเป็นสูตรของทางบ้านเลย
ครับ ครับ
ตามมาเองแล้วก็อาจจะเพิ่มอะไรเล็กน้อยเพื่อความเข้มข้น
อือหือ
ก็จะมีขมิ้นเหลืองนะคะแล้วก็พริกแดง
ครับ
หอมแดงกระเทียมกระชายแล้วก็พวกใบมะกรูดปูต่างๆแล้วก็กะปิดีๆหน่อย
ครับผม ทำอะไรก่อนครับ
ก็คือจะใส่ หัวกะทิลงไปต้มก่อนนะคะ
ปกติที่ร้านเวลาทำถ้าเป็นน้ำยาปูเนี่ยครับเราจะต้องทำเป็นแบบยังไงสัดส่วนไว้อย่างนี้ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ของที่ร้านนี่จะทำทีละสองกิโลค่ะ
อือหือ
ใช่แต่ว่าอันนี้สำหรับรายการนี้ก็เก็บทำแค่กิโลเดียวทานแบบไม่กี่คน
อือหือ
ค่ะ ไฟนี้ก็ต้องเป็นไฟกลางๆหน่อยนะคะไม่ต้องแรงมากเพราะว่าเพราะว่าห้ามให้กะทิแตกมัน
ครับผม อือหือซึ่งเห็นบอกว่ามีเคล็ดลับจริงๆเริ่มต้นจากคุณแม่
ค่ะ ใช่คุณแม่ทำอาหารอร่อย
ครับ
ค่ะแล้ว
ซะจนตอนแรกผมเข้าใจนึกว่าคุณแม่เปิดร้านอยู่ที่ภูเก็ต
อ๋อไม่เปิดค่ะ <laughs> คือทำอร่อยจนเพื่อนๆเชียร์ให้เปิด
<laughs> อ่าฮะ
แล้วคุณแม่ก็บอกแม่แก่แล้วทำไม่ไหวหรอกลูกอะไรอย่างเงี้ย
และเห็นบอกว่าทำอร่อยซะจนจะต้องทำแล้วก็ต้องส่งให้
แล้วก็ <laughs> ใช่ส่งมาทางเครื่องบินค่ะก็ต้องส่งก็บอกแม่ลำบากไปไหมไงก็เลยว่าเดี๋ยวลูกเปิดตรงนี้แล้วให้เพื่อนๆแม่เนี่ยมาทานตรงนี้ง่ายกว่า
<laughs> อ่า
แต่คุณแม่ก็จะมาตรวจตรวจร้านทุกเดือนนะ
อือหือแผนกคิว
นางจะมาดู
ซี
ดูสูตรดูสูตรของนางไง นางจะบอกว่าทำให้อร่อยนะอย่าเสียชื่อฉันอย่างนี้อันนี้ขออนุญาตเติมลงไปเลย
<laughs> นี่ ครับผมตรงนี้ที่ใส่นี้เป็นอะไรยังไงครับ
อันนี้เป็นเครื่องแกงที่เมื่อกี้บอกพี่เอิร์ธก็คือว่าปั่นรวมกันแล้ว
ครับ อือหือ
เพราะว่าถ้าไม่ปั่นกับเครื่องปั่นเนี่ยมันจะไม่เข้าเนื้อกันดีแล้วก็ ปกติเนี่ยของทางร้านก็จะใส่
หลังจากนั้นทำอะไรต่อไปครับ
ปูลงไป
ซึ่งความเก๋ของน้ำยาปูที่นี่ครับจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ใช้ปูม้า ก็คือจะ นึ่งปูม้านะคะแล้วก็แบบทุบๆนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อแบบ
ครับ ที่อื่นไม่ค่อยเห็นใส่ที่มันไปทั้งตัวนะ
ในหม้อใหญ่หนูไม่แน่ใจร้านอื่นนะคะแต่ว่า
อ่าฮะ
คือเกดว่ามันถ้าเกิดใส่เป็นแบบ ปูลงไปเลยมันจะมีกลิ่นแบบทะเลอ่ะพี่นึกออกปะมีกลิ่นของเปลือกมันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบได้
อ๋อ
feeling อะไรอย่างงี้คือแรกๆเสิร์ฟทั้งทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวใหญ่ๆกว่านี้นะเออแต่อันเนี้ยแค่เอากลิ่นมัน
อื ม อ่าฮะ อือหือ
อืม
พอเขาจริงๆเนี่ยในแง่ของคนทานก็เราจะชอบแบบทานพร้อมเนื้ออย่างเดียวมันจะสะดวก
แรกๆลูกค้าเออลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะแบบว่าขอเนื้อได้ไหมแกะให้หน่อยก็เลยโอ้แสดงว่าคนกรุงเทพอะ
อ่าฮะ
<laughs> ไม่ชอบไม่ชอบกินเปลือกเขาอาจจะกลัวเลอะหรือว่าอะไรนึกออกไหม
<laughs> อืมอืมอาจจะไม่ถนัดไงจะมาดูด่จุ๊บจับจุ๊บจับก็อะไรอยู่
ใช ไม่สวยมากับแฟนอย่างนี้เออ
อ่า
เราก็รู้แล้วเออคนกรุงเทพไม่ชอบแบบนี้ก็เลย
อ๋อแต่ว่าเป็น <laughs> เอ้ยแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยพอพอตั้งแต่เราเริ่มทำเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆปรับใช่ไหมเพราะว่าได้ได้
เลย ต้อง adapt ใช่
service ลูกค้าเอง
ปรับเยอะเหมือนกันค่ะใช่แล้วบอกน้องเอาแบบนี้ได้ไหมเราก็เออเออเรามาปรับเปลี่ยนบ้าง
อืม อือหือ
เพื่อความหอมนะคะก็เพิ่มใบมะกรูดนิดนึง
ครับ
อืม เพื่อความแบบ หอมเตะจมูกอะไรอย่างนี้อืม ใส่ได้คือเครื่องแกงบางทีถ้าเกิดใส่แบบ ใส่เครื่องจนเยอะไปมันจะไม่ได้กลิ่นของ
อื
ของปู
ม
เหมือนเหมือนเครื่องแกงจะไปกลบหมดใช่ถ้าเผ็ดไปอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวมันกลบกันไป
เนื้อปูที่ทานไปก็ไม่ได้ฟีลลิ่งว่าความหวานปูหรืออะไรก็ตาม
อ๋อเนื้อมันสุกเกิน
คือเก๋ก็จะทำทำกลางๆใช่
คุณน้องมันต้องใจรักมากเลยเนี่ยต้องยืนคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาก
ใช่น่าจะโอเคแล้วนะคะ
อ่าโอเคทำอะไรต่อครับ
เออเติมเนื้อปูดีไหมคะเพราะว่าถ้า
ได้เลยครับ ถ้าเป็นเอิร์ธก็ชอบว่าดีอยู่แล้วครับเพราะเอิร์ธชอบกินปู
<laughs> ได้ อันนี้ก็จะใช้ปูม้านะคะแล้วก็มานึ่ง
อือหือ
นึ่งแล้วก็ ใส่เต็มที่คุณแม่บอกว่าใส่เยอะๆอย่าขี้เหนียวนะลูกอย่างเงี้ยเออ
เออ <laughs>
แล้ว
แล้วบอกคุณแม่บ้างไหมครับว่าคุณแม่
เพราะว่าปกตินางทำแจกค่ะ
คุณคุณแม่ที่กรุงเทพก็ที่ค่าเช่าก็แพงอะไรอย่างนี้
เขาไม่เคย ไม่เคยขาย ใช่ไม่เคยขายแรกๆมานะไอ้นี่กันตลอดเลยบางทีลูกค้ามาเขาก็รับลูกค้าเองแล้วเขาก็แบบอ่ะอ่ะพอชมไงพอชมว่าอร่อยจังเลยคุณแม่คุณแม่ผัด ให้เลยจ้าให้ฟรีจ้า
<laughs>
แม่คะ แม่คะ เออเขาใจดีเออได้ไหม
แม่ดูทุนทรัพย์หนูนิดนึงอะไรอย่างนี้ ได้ครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วพอใส่เนื้อปูปุ๊บมันจะคนแรงเยอะมากไม่ได้เนอะมันจะเละทันที
เนาะ เออมันเริ่มข้นคืออย่างนี้ถ้าเกิดข้นนะคะก็เติมน้ำร้อนได้
อืม
อืม
อุ้ยนี่เขาทำมาจนเขารู้เทคนิคเยอะจริงๆนะเนี่ย โอเค
หนูกลัวเค็ม
ก็ปรุงรสเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะด้วยน้ำปลาแล้วก็
ด้วยน้ำปลา
น้ำตาลนิดนึง
จริงๆรสชาติมันต้องอะไรนำอะครับ
คือจะออกไม่ถึงกับเค็มมากนะคะจะเหมือนเครื่องแกงขึ้นจมูกนิดๆอ่าแล้วก็
อือหือ
เผ็ดเผ็ดหวานหวานๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะหวานกะทิอะค่ะ
แล้วมันก็หวานเนื้อปูด้วยเอาจริงๆอืม
ใช่แล้วก็หวานเนื้อปูแต่ไม่ค่อยอยากให้เค็มมาก
โอเค อ่าโอเคงั้นมาเสิร์ฟดีกว่า เสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟครับขนมจีนน้ำยาปูในสไตล์เมืองภูเก็ตเล็กๆที่ภูเก็ตทาวน์ทองหล่อนั่นเอง
ค่ะ
ฝากปิดท้ายนิดนึงครับร้านอยู่ตรงไหนยังไงอย่างไร
ร้านอยู่ตรงทองหล่อซอยหกนะคะจาก บี ที เอส มาแค่นิดเดียวค่ะ
อือหือ
เอ่ออยู่ตรงป้ายซอยหกเลย
ครับผมนะครับมีโซเชียลมีเดียหรืออะไรให้ไปตามไหมเผื่อจะได้ดูแผนที่ให้ละเอียดอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะมี ไอ จี นะคะภูเก็ตทาวน์ฟู้ดค่ะแล้วก็ Facebook เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ภูเก็ตทาวน์รีสอร์ทค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟครับ นอกจากขนมจีนน้ำยาปูนะครับที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงนะครับแต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าน้ำยาปูภูเก็ตแล้วยังมีนี่ครับโรตีแกงมัสมั่นน่ารับประทานมากเลยทีเดียวน้ำพริกกะปิกุ้งสดครับแล้วก็รวมถึงอันนี้เป็นปลาทรายทอดขมิ้นข้าวผัดอันนี้เฉพาะของที่นี่เลยครับเขามีเป็นน้ำพริกสูตรเฉพาะด้วยนะครับข้าวผัดน้ำพริกปลาเค็มสีเสียดนั่นเองเดี๋ยวต้องลองดูซะหน่อยครับ ลองแวะมานะครับเมืองภูเก็ตเล็กๆที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครที่ทองหล่อซอยหกกับภูเก็ตทาวน์ครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้าไปตระเวนหาร้านเด็ดเกี่ยวกับเมนูขนมจีนนี้กันต่อ Cafe on Earth ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
มาเชื่อมโลกด้วยเมนูอาหารกันต่อใน Cafe on Earth และยังคงอยู่กับเมนูขนมจีนครับซึ่งจริงแล้วการเชื่อมโลกด้วยขนมจีนนะครับในบ้านเราไปทุกภูมิภาคเลยที่ภาคเหนือก็มีครับภาคใต้ก็มีและแน่นอนครับก็ต้องมีภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนอกจากขนมจีนที่เสิร์ฟมาคู่กับน้ำยาหรือว่าในน้ำเครื่องเคียงแบบอีสานแล้วคนอีสานก็จะกินขนมจีนกับส้มตำด้วยงั้นเรามาเริ่มต้นร้านแรกครับนอกจากเอาขนมจีนมาใส่ในส้มตำและเสิร์ฟมาคู่กันแล้วมีสูตรในการผัดขนมจีนที่ทำให้เราก็รู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะขนมจีนเอามาผัดนี่ก็รสชาติแล้วก็อรรถรสในการรับประทานนี่เก๋เลยทีเดียวเริ่มต้นที่ร้านส้มตำนัวครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
ตอนนี้อยู่กับคุณปีครับผมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามาบุกร้านนะครับลูกค้ายังเข้าออกตลอดเวลาเลยสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสาขาใหม่ล่าสุดเนอะ
ใช่ครับเป็นสาขาน้องใหม่เลยแต่ก็เปิดมาเข้าปีนี้ปีที่สามละ
น้องใหม่ ครับผมมาถึงเมนูที่ทำให้เราได้มาที่นี่
อืม
ก็คือเรื่องราวของขนมจีน
ใช่
ส้มตำที่นี่ที่ใส่ขนมจีนมีกี่แบบครับ
จะมีสองแบบครับก็จะมีตำซั่วจะใส่เส้นมะละกอกับขนมจีน
อือหือ
ถ้าตำมั่วก็คือจานเนี้ยครับก็จะมีขนมจีนแคบหมูแล้วก็หมูยอ
และทั้งหมดนั้นรสชาติเป็นแบบส้มตำนัวครับคือเอิร์ธรู้จักคำว่านัวครั้งแรกก็ที่เนี่ยนี่แหละแต่คำว่านัวแปลว่าอะไรครับ
อ่า นัวจริงๆก็คือเป็นภาษาอีสานบ้านเราเลยครับที่แปลว่าอร่อยกลมกล่อม
อือหือ ซึ่งไม่ใช่แค่เมนูส้มตำเท่านั้นที่นัวครับเมนูอย่างอื่นก็นัวรวมถึงผัดขนมจีน
ผัดขนมจีนใช่อันนี้ก็เป็นเมนูที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลย
ครับผม
เอาเส้นขนมจีนมาผัด กับกุนเชียงหมูยอแล้วก็โรยหน้าด้วยแคบหมูกับหมูหยอง
อือหือ ครับผม
ใช่รสชาติก็จะแบบเข้มข้นกลมกล่อมด้วยสูตรซอสพิเศษของทางร้าน
เท่านั้นยังไม่พอครับต่อยอดมาที่นี่นั่นคือเมนูนี้
ใช่ เมนูนี้ใช่ครับก็จะเป็นลาบขนมจีนคล้ายๆกับเหมือนลาบวุ้นเส้นแต่เปลี่ยนจากวุ้นเส้นเป็นเส้นขนมจีนเข้มข้นอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีความนุ่มของเส้นขนมจีน
อือหือ แล้วทำไมถึงหากินได้เฉพาะสาขาสยามสาขา
ใช่ ใช่
แถวเกษตรนวมินทร์อยากกินด้วยสั่งได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับเพราะอันนี้จะเป็นพิเศษเลยสำหรับสยามเซ็นเตอร์เป็นแอบสู e สยาม
เท่านั้นแต่ว่าเอกลักษณ์ไก่ทอดก็ยังเหมือนเดิมนะที่นี่ทุกคนก็ยังติดใจทุกโต๊ะสั่งหมดอะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อือหือ
ก็ยังเป็นเป็นเมนูยอดฮิตที่ไม่ว่าคนไทยหรือเทศเข้ามาปุ๊บก็ต้องแบบ อ่ะไก่ทอดก่อนเลย
เมนูนี้ดีกว่าปิดท้าย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับ
อือหือ
ซดน้ำร้อนๆให้คล่องคอจากกินส้มตำกินไก่ทอดอะไรเงี้ยก็จะเป็นกระดูกอ่อนคือสามารถที่จะทานได้หมดเลย
ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะครับก็ยังคงนัวเหมือนเดิมเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็สิบสามปีได้แล้วครับ
แฟนคลับก็ยังคงเหนียวแน่นนะครับงั้นรบกวนคุณปีฝากดีกว่านะครับกับ
ได้
Cafe on Earth วันนี้เราเชื่อมโลกกันมาแล้วก็ด้วยเมนูขนมจีนแต่ว่าจริงๆยังมีอีกหลากหลายเมนูแวะเวียนมาได้
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณลูกค้าเลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ สิบสาม ปีของส้มตำนัวที่ลูกค้ายังรักในการเอ่อที่จะมารอคิวเชิญทานส้มตำนัวได้ทุกที่เพราะทุกที่ของเราจะยังนัวเหมือนเดิมครับ
ครับผมนะครับมีโครงการต่อเนื่องไปไหมว่ากำลังจะขยายสาขาหรือจะไปที่ไหนอีกไหมอะ
ก็ก็ยังยังมีครับก็ยังมีเดี๋ยวติดตามใกล้ๆนี้ครับข่าวสารออกมาอัปเดตออกมาให้
ฝากมาที่ Cafe on Earth ยินดีเลยครับผมขอบพระคุณครับคุณพีครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
รวมถึงอีกหนึ่งร้านครับที่อยู่ใน list ของคนชอบรับประทานขนมจีน บอกว่าต้องไปแถวบางลำพู เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ นั่นคือที่นี่ตอนนี้มาถึงแล้วเรียบร้อยขนมจีนบ้านผู้การครับ ได้มุมนั่งคุยแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ติ๋มสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านทำทำไมต้องเป็นผู้การด้วยอ่ะ
เผอิญเป็นตำแหน่งของสามีที่รับราชการทหารบกนะคะ
อ๋อครับผมก็เลยต่อยอดมาเป็นขนมจีน
ค่ะ ค่ะ
และไงครับคุณสามีชอบทานขนมจีนหรือว่าเรามีสูตรของที่บ้านหรือไงครับ
ค่ะ ก็ก็มีส่วนนะเพราะว่าที่บ้านชอบทำอาหารทานกันเองจะไม่ค่อยทานของนอกบ้านแล้วเราชอบอะไรที่
อืม ครับ
thai ๆเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะไม่ทานผงชูรสด้วย เราก็เลยทำทานเองตอนแรกก็เกิดจากเราชอบเลี้ยงสังสรรค์กันในบ้าน
อ๋อ อือหือ
แล้วหลังๆเขาว่าเออลองทำดูสักทีหนึ่งก็เลยกลายว่าลูกค้าติดใจก็เลยเปิดมาถึงถึงวันนี้สิบเจ็ดปีแล้ว
ครับผม โอ้แล้วเห็นมามีแต่คนบอกว่าถ้ามาแถวบางลำพูอยากกินขนมจีนก็ต้องมาร้านนี้เลย
ค่ะ
เริ่มต้นแบบครบทุกเครื่องเคียงอย่างนี้ไหมครับหรือว่าเริ่มต้นจากขนมจีนอะไรก่อน
ก็เริ่มมาจากจริงๆแล้วมันดังมาจากขนมจีนน้ำพริก
อ่าฮะ
แล้วก็มีเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวตอนแรกก็ขายอยู่แค่สองเมนู
ครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นนะเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยบางคนบอกว่ามันต้องเริ่มต้นด้วยน้ำยาก่อนเพราะว่าน้ำพริกอะทำยาก
แล้วก็ ใช่แต่จริงๆแล้วน้ำยาเนี่ยคือเราไปทั่วที่ไหนก็ส่วนใหญ่แล้วเราจะหาทานง่ายใช่ไหมแต่มันก็อาจจะแตกต่างเรื่องวัตถุดิบและรสชาติ
อืม ครับ
แต่น้ำพริกเนี่ยค่อนข้างที่จะหาทานยากมากก็เลยลองอนุรักษ์มันไว้
อือหือ อ๋อแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีอีกหนึ่งประเภทของขนมจีนที่หาทานได้ยากนะปัจจุบันคือขนมจีนซาวน้ำ
ค่ะ ใช่ บางคนก็บอกเออทำไมที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่น ทำไมมันถึงอร่อยทั้งๆที่มันก็คือขนมจีนซาวน้ำที่มันธรรมดามาก ต้องคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีแล้วสองคือต้องใช้มะนาวแท้ๆและ
อือหือ แล้วก็จริงๆไอตัวจังรอนหรือว่าไอตัวแบบลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ยเออ
ใช่แจงรอนเนี่ยคือของเราจะพิเศษจากที่อื่น คือเราจะใช้ปลากายเนี่ยมานวด
อือหือ
มานวดให้เหนียว แล้วแล้วเราจะต้มกับหัวกะทิล้วนๆ แล้วก็ราดลงไป
อืม แล้วความพิเศษของเส้นขนมจีนของที่นี่ล่ะครับ
ก็พี่ก็จะเลือกเส้นเล็กๆ เพราะว่าจะไม่เอาใหญ่มากเพราะใหญ่แล้วมันจะทานกับเส้นขนมจีนแล้วเอ้ยจะทานกับพวกน้ำทั้งหลายเนี่ยมันไม่อร่อยถ้าถ้าเส้นเล็กๆแล้วทานแล้วพอมันทานราดกับน้ำเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามัน smooth กันเข้าดีแล้วมันก็จะจะเหนียวใช่
เข้าเนื้อกว่า อือหือห่อหมกอันนี้เห็นบอกว่ามีแบบแฟนคลับเต็มไปหมดเลย
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่จะค่อนข้างระดับอายุขนาดกลางขึ้น
วัยรุ่น
วัยรุ่นแต่ตอนนี้วัยรุ่นเริ่มจะมีแล้วถ้าออกของคุณเอิร์ธเนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นเข้ามาก็จะได้แบบมีมีต่อ
อ่าฮะแต่ว่าความพิเศษของห่อหมกที่นี่ก็คือเราเราจะทำให้ต่อครั้งด้วยใช่ไหมครับไม่ได้แบบปกติห่อห่อหมกที่อื่นก็จะแบบเป็นกระทงมา
ใช่แต่ที่นี่เขาจะห่อแบบโบราณคือจะห่อแล้วจะมีเตี่ยวของเขาเขาจะแบบห่อเป็นเหมือนขนม
อือหือ อืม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 
แบบ ขนมสอดไส้
ครับผม
ถ้าที่อื่นเขาจะเป็นกระทงแต่ว่าเวลานึ่งปุ๊บเนี่ยถ้าถ้าถ้าบางร้านไม่ไม่ระวังคือน้ำเขาไอ้น้ำเขาจะหยดลงไปในหน้าหมดแต่อย่างนี้เขาจะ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 อร่อยอยู่แล้วพริกแกงก็จะทำเองเขาจะกวนในอ่างดิน
อือหือ
แล้วก็นึ่ง
ครับผมงั้นแสดงว่าจริงๆถ้าสมมติว่ามาแถวบางลำพูทุกครั้งแวะมาที่นี่เจอพี่จิ๋มทุกวันแน่นอน
ค่ะ ทุกวันแต่ว่าวันจันทร์ที่ร้านจะหยุดนะคะคุณเอิร์ธ
อือฮึ อ่างั้นฝากดีกว่าครับถ้ามาเนี่ยมาได้กี่โมงถึงกี่โมงมาได้วันไหนบ้าง
ก็ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะเวลา สิบโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสี่โมงเย็น
ตรงไหนยังไงเอ่ย
จะอยู่ที่บางลำพูถนนไกรศรีนะคะก็สังเกตง่ายๆก็มันจะติดกับห้างบางลำพูเก่า
ครับ ครับสังเกตไว้แบบนี้ครับนั่นคือบางลำพูนะครับตรงใกล้ๆวัดบวรเนี่ยเขาจะมีเป็นที่จอดรถของกทมข้างๆกันจะมีศาลเจ้า
นะ ค่ะ
ครับผมนะครับตรงข้ามศาลเจ้าเจอแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับพี่จิ๋มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนั่นคือเรื่องราวของเมนูขนมจีนครับรวมถึงคลายข้อสงสัยครับว่าทำไมเราถึงเรียกเมนูนี้ว่าขนมจีนยังไม่จุใจใช่ไหมครับไว้เอาเป็นว่าครั้งต่อไปครับมันยังมีเรื่องราวต่อเนื่องเกี่ยวกับขนมจีนวันหนึ่งอาจจะกลับมาเชื่อมโลกได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับบอกกันได้ที่ Cafe on Earth นะครับโซเชียลมีเดียได้หมดเลย Instagram ครับ Facebook Fanpage แล้วก็ Email Address ด้วยกลับมาเจอกันสัปดาห์หน้าครับยังมีเรื่องราวของเมนูที่น่าสนใจกับอาหารและก็การกินที่นี่ Cafe on Earth สวัสดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.